สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมาแห่งมวลซืนเอามือนี้มาตามพ่อดาบเสียระยองพี่น้องเนาะสายตรงสายด่วนจวดจัดเนาะวัดประจำวันที่ 16 พฤศจิกา
จวดจัดฟาดบึ้มครับ
เป็นจังใดรอติดตามไปพร้อมกันครับ
เอาไว้พอดีมาเอง
ครับผม
ครับผม
อ้าวสวัสดีครับผม สวัสดีพ่อดาบเซียนระยองครับ
ครับผม
ครับครับครับสวัสดีครับผม
อืม
ครับนะ
อ่าเป็นไงเนาะพ่อ
วันนี้ได้เลิกย่ามดีสนอฟ้าใสสว่างดีแท้สนอ
โอ้ อืม
โอ้ อากาศดี
อากาศดีอากาศดี
อืม
เป็นยังไงพ่ออยู่ทั้งฝนฮ้อนหรือเย็น
โอ้ย มันบ่เย็นมันบ่ร้อนน่ะ
อยู่ทั้งอยู่ทั้งฝนนี่มีแต่ฮ้อนส่วนหลายเนาะ
มันใกล้ทะเลก็ธรรมดาล่ะ
เออ
โอ้
อยู่ใกล้ทะเลเนี่ยอากาศนี่ที่อยากฮ้อนนั่นแหล้ว
อ่ะ
มันจะ
อืม
อืมบ้านเฮาได้ใส่เสื้อกันหนาวได้พอ
อืม
สร้างสร้างเขตระยองมันบ่หนาวจักเที่ยเด้
เออ ใส่เสื้อกันหนาวบ่ยังได้แดดมันแห้งมันสีผิวใหม่
อืม อืม
อืม
อืม
แดดคักแดดแห้งเด้อืม
อ่าครับ
นั่งรับเงินจ้าๆซะเนาะ
โอ้กำลังกำลังนับเงินเป๊ะๆอยู่พ่อ
แม่น
อืมสิไปโยนแท้ทัดเตี่ย
แม่นตัว
อ่าครับผมเนาะมาตามพอดับเสีย
อืม
ว่าจะไปเอาอันว่าจะไปขึ้นนั่นลอตเตอรี่สมัยนั้นนะสมัยมันถือกันตะกี้อะ
ระยองครับ
โอ
ก่อนที่สอง้
โอ้เอาไว้เพิ่งไปคืนดีพ่อ
เออ
ปาดตัว อืมเห็นว่าใส่บวัดไรจนลืมไปขึ้นลอตเตอรี่ผมตัวนี้
อืมลอตเตอรี่
อืม
มันก็เขาให้หลายปีอยู่ได้ว่า
ก็หลายปีอยู่แล้วครับ อืมเฮาก็ข้างไว้ก็ได้เฮาอุ้มเงินเปิดใส่เนาะ
เออ
เอาในตู้เซฟไว้เอาป้าไปขึ้นไว้กันหน้าป่ะ
โอ
เออ้ เอาเอาเวลาว่างๆไปขึ้นลอตเตอรี่เตี้ย
ครับผม
อืม
ฝันฝันบ่พ่อบัดนี้
บ่ฝันบ่หยังเรียกสั่งล็อกอย่างเดียวเลย
โอ้เป็นเลขสั่งล็อก
อื ม
เลขอืม
อ่าน
ชุดชุดนี้เลขสั่งล็อกเด้อครับ FC ครับผม
อืม
สั่งล็อกพี่น้องแล้วก็มันสิเป็นแนวแนวทางเรียกล่างเด้อพี่น้อง
โอ
อืม
้ จะมาล่าง เยอะ
อ่าส่วนมาก
อืม
มันเป็นเลขสั่งล็อก
ครับผม
มันเกิดเบ้าแล้วก็มันขึ้นล็อกได้ล็อกดีแต่ดอก
อ
อื
ม
ม
เอาเอาเอามันมาเมืองดูกันเนาะ
อืม
อ่า
มันก็บ่หลายหางพี่น้องบ่หลายหางหรอกเลยคุณพ่อ
ครับผม
มันก็แต่เนียนแก่นแก่นกับสุดนี่คือ มันมีมีอยู่ตัวเด็ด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 เฮงเฮงมันมีอยู่
อืม
สองหางแล้วก็แล้วก็กันหางหนึ่งพี่น้อง
โอ
อื้
ครับผมอืม
ม
ชุดสั่งล็อกโดยเฉพาะ
ได้
แม่นเอ้มันเอาออกก็ออกพี่น้อง
อืม
บอกง่ายๆเลขรถไฟครอบเลยพี่น้อง
อืม
อ่ะ
บอกตรงๆว่า
โอ้ มันไปเขาก็พันพอดีดีพ่อ
อืม บังเอิญ
เขาก็หันผู้ดี
อืม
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 แอนเบิดทั้งบนทั้งล่างอยู่นำกันเบิดกองกันดูจูนพูนอยู่มันออกเขาออกเขา
โอ้ อืม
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 ดูกับมองตามองกันเรียกอาจารย์นั่นอาจารย์นี่ก็ไปมากกัน
อ่า อ่า
ขึ้นข้าวตัว
เออ
อืม อืม
มันออกแล้วจังว่าคือพ่อน้ำปนแม่พี่น้องไงบัด
เออ
อืม
ครับ
อืม ครับ
ไอ้เรื่องมายามดีมันก็สิมีคือเก่าเลยพี่น้อง
ครับผม
แม่นครับ อืม
ที่ไปทางใดอะเนี่ย
อืม
ตั้งไว้พี่น้องตั้งเลขสามไว้รถ
โอ้ขันแรกตั้งสามไปก่อนบ่พ่อ
แม่น
อืม
อืม
อ่า FC ตั้งไว้นะครับเด้อเตรียมสมุดปากกาดินสอตั้งเลขสามไว้ เดี๋ยวคุณพ่อสิบอกวิธีครับ
น่ะ
บ่แพงอ่า
อ่ะ
พ่อให้รวดอืมครับ
ก็ไงยังให้บ่แหละ
อืม
แบ่งปัน แบ่งปันเนาะ
แบ่งสรรไปโลดพี่น้องเอ้ย
ครับ อืม
อืม
กันคือก็ดีใจน้ำ
ครับผม
อืม
ส่วนคุณพ่อนี่รวยย้อนซื้อเลยเหรอพี่น้อง
โอ
อืม้
โอ้เตะ
บ่เห็นจนได้ล่ะ
อืมคือว่าเต็มปากเลยเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ไม่เงินย้อนน่ะเสียงโศกเสียงหมันนี่แหละ
ของเราอีหลีแหละ
อืม
เฮ็ดหยังเฮ็ดมันเฮ็ดมันถึงโลดพี่น้อง
ครับผม
อย่าเฮ็ดเล่นๆ
อืม
อันนี้มันถึงปุ๊บสามารถมื่นหูมื่นตาเมาเพียเดียวเท่านั้นน่ะ
อืม
อืม
อ่า
หลังจากนั้นมันสิหนทางด้วยมันไปมันพ้นเนาะ
โอ้ เออ เมื่อนตาขึ้นเลยเห็นง้อน เห็นเงินกองตรงกุนจุนเออเก่งเพ่งอยู่บ่พ่อ
แม่น
อืม
ผมว่างานก็ว่าสิลงหกบนเหมือนจังไดก็ล็อกข้างๆหกหมู่หัวก็โทรจ้ำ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 มา
อืม
หยุดจังหวัดได้ไหมล่ะคุณพ่อ
อ่
ว่า
อ๋อ
า
ก็เลยหยุดเพิ่นจะดอกถ้าแปดล้านไปก็ไปน้ำร่มน้ำฝนไปเลยล่ะ
อืม ครับอืม
อ่า
นั่นล่ะก็คนมันสิมี คนมันสิบ่จนพี่น้อง
อืม
ยังกลับมาได้อยู่
อืม
หกล้านเด้อบาทพี่น้องเอ้ย
โอ
หก้ล้านตัวก็วิ่งวิ่ง วิ่งศูนย์บนไปสองล้านเนาะ
โอ
อ่า
้
โอ้อ่า
นั่นล่ะความมันสิมีมันก็มีคือเก่าล่ะพี่น้องมันบ่ได้นี่เด้
อืม
โอ้อืมอันหกล้าน
สิลงสิลงสิส่งลงศูนย์ล่างห้าล้านก็ไปมาก็เลยขยับ ขยับบนสองล้านขยับล่างสามล้านนั่นล่ะพี่น้อง
โอ
อ่า
้
มันเลยมันเลยเกิดได้เงินพี่น้อง
อ่า
อืมคนที่ได้เนี่ยบ่ยากเนาะพ่อเนาะ
เอ้ยผู้ใดบ่ยากก็สั่น
อืม
เฝ้ากับหมาเองมานั่งอยู่เงาทุเรียนนับตั้งเงินชั่วชั่ว
อืม โอ้
อีหลีแหละเนาะ
นั่งอยู่เหงาทุยันเตี้ย
แม่น
นับเงินอยู่พ่อปานนันเตี้ย
เอาเงินเดือนแล้ว
โอ้
ถึงยาเกิดบ่ได้บ่แล้วมันยากถึงตาย
โอ
เออ
้นั่งนับเงินหยุดต้นมักทุเรียนครับพี่ครับผม
เออ เงินทับยาตายหมด
เดี๋ยวพี่น้องวันนี้ละพี่น้องสิรวย
เออ เออ
อ่า
ถืออาจารย์ใดมันไปส้นอาจารย์ใดดังๆเมียนมาลดพี่น้อง
อ่า
อืมครับผม
อืม
เว้ากับพี่น้องพี่น้องอะก่อนสิมานั่งเว้ากับซ่อง
อืม
เอาไว้ซ่องหมาเองซ่องเทียนหนึ่งโอกาพี่น้อง
อืม
ครับผม
เอ้ย
ครับผม
จะไปมีโชคมีใช่มีเงินมีทองสู้สู่ทุกคนล่ะพี่น้องเขามาเขามาหน่อยก็ถึกหน่อย
อ
เออ
มาหลายถึกหลายพี่น้อง
ืม อืม
เบิ่งไปเป็นแนวทางพี่น้องเอ้ย
อืม
อันนี้คือแนวทางนี่คือเป็นแนวทางอ่าเลขสั่งล็อกราคา
อืม
ร่วมง่ายๆ ให้จับตาเลขสามพี่น้อง
เออ
อืม
ว่าขันว่าเลขวิ่งกับแม่นให้เรียกเอารถพี่น้อง ให้เรียกเอาเลย
ครับ
ไปเลยเลยสุดนี่ผมมาพระควรนะเนาะ
อืม ครับผม
ครับผม
อันนี้สี่สามเด้อพี่น้อง
อืม
อ๋อสี่สาม
สี่สามศูนย์สามพี่น้อง
ศูนย์สาม
กันหางหนึ่งพี่น้อง
กัน
กันสี่สองเลยพี่น้อง
อืม
สี่สอง
นี่คือเฉพาะเลขล่างเลยพี่น้อง
อืม
โอ้
ไม่เกี่ยวกับบน
ครับ
อืม
อ่าชุดนี้ล่างนะพ่อเนาะ
แมนพอเป็นเลขกะรัฐบาลเพิ่นบ่มีเงินพี่น้องเพิ่นเลยให้พี่น้อง สังเกตเอาดีๆพี่น้อง สามสิบสองคนเด็กนักเรียน
อ
ก็ออกืให้พี่น้อง
ม อืม
ทะเบียนรถมันก็สามมันศูนย์สามศูนย์สามศูนย์สามสี่สามสองพี่น้อง
อืม
เป็นรถบัสคันนั้นน่ะ
อืม
คุณพ่อดาบเสียย่องเลยบอก มันต้องมาไม่บนก็ล่าง
อ่า
เด็กสุดเนี่ย
ครับ
งวดเนี่ยสี่สองไปอยู่บนมันก็ต้องไปชนครับ เลขสูตรลักร้อยคุณของ
สี่สาม
อืม
คุณพ่อ
ศูนย์สาม
แน่นอนเลยพี่น้อง
สี่สองกัน
ส่วนกันสี่สองนั่นกันเพิ่นไม่ซื้อดอกพี่น้อง เพราะว่ามันออกอ่าสามสองเดียวงั้นน่ะ
เออ
เออเอาเอาเลขสี่ไปไปใส่เลขสองกันไม่ซื้อเลยพี่น้องแต่ว่า
โอ้เห็นว่าตัวนี้เนี่ยนี่สี่สามกับศูนย์สามเนี่ยบ่พ่อ
แมน
อืม
อืม
มันมีแค่สองหางแค่นี้เหรอที่
ก็มีแค่สองหางนั่นล่ะเพราะว่ามันมันอยู่หัวคอ มันอยู่หัวคอรถคันนั้นน่ะ
ครับ
อืม
อืม
หมอท่านออกได้อพี่น้องศูนย์สามเนี่ย
ครับ
อืม
มันขันคาสามยูพี่น้องเอ้ยสามยูมันก็สิเรียนได้สี่สามสามศูนย์นี่แหละ มันบ่ไปใส่มาใส่หรอกเพราะว่าหวยมันสิสร้างล็อกตัวนี้
ครับ อืม
ครับ มามันมันมีมันศูนย์ศูนย์ก็ออกแล้วพี่น้อง เออสี่อ่าไอ้สามสี่ก็ออกแล้วสี่สี่ก็ออกแล้ว
อืม
มันเหลือแต่ในมุมมองคุณพ่อมันเหลือสี่สองกับ กับสี่สามพี่น้อง
อืม
เรียกอยู่มุมนั้นนี่บ่ได้เว้าเล่นได้อพี่น้อง
ครับผม
ครับผม
ไอ้จับตาดีๆเลยสุดนี่
อืมเลขชุดนี้มาพ่อ
อืม
มันเพราะมันยังก็เกิดขึ้นได้เบิดเลยพี่น้องว่ามันมันหวย
อืม
เรื่องสร้างก็กินน้ำสร้างกันละ
ครับ
อืม
เรื่องหยังก็กินน้ำมันนั่นแหละพี่น้องเขาเขาเจ้าคุณเขาเจ้าเฮ็ดเลขเฮ็ดหยังก็ได้
อืม
วะสั่นเขาเจ้าสิฐานเงินเดือนเขาเจ้าก็สิมันได้แต่ฐานฐานเงินเดือนมันก็บ่ได้มีมีหยังละพี่น้อง
อืม
อืม ครับผม
ก็บ่ต้องเฮ็ดเป็นล่ะคน
อืม อืม
เขามาคนบ่สำใดสำหนึ่งพี่น้อง
เอาก็สรุปก็มีสี่สามศูนย์สามนะพ่อเนาะ
แม่น
อ่า อันนี้เน้นเฉพาะล่างกันบนบอก
ก็พิจารณาเอาแล้ว ส่วนมากคุณพ่อบ่อยากให้บ่ต้องไปขึ้นบนน้ำนะเอาล่างล่าง
อ่า
โอ
โลด
เอาเข่งเข่งๆรถตี
้ อืม
แม่น
อืม
บ่ต้องไปนี่ บนพุ่น
อ่า เอา
คุณคุณพ่อบอกน่ะให้พิธีตาม
อืม
ชิปก่อนน่ะ
ครับ
อ่า เอาอันนี้ชุดนี้เฉพาะล่างเด้อพี่น้องเด้อ
เน้นล่าง
อ่า เน้นล่าง
ครับ
นะพี่น้องเนาะ อ่าของพ่อดาบเซียนระยอง
สองหางล่ะสองหางแน่นๆล่ะพี่น้อง
ครับผม
โอมเฮงเฮงปังปัง
แน่นๆแก่นๆโลด
อ่า แน่นแน่นแก่นแก่นพี่น้อง
สี่สามศูนย์สามพี่น้อง
อืม